สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องวันนี้มาพบมาพบกันกับช่องเจ้เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะ ไม่สวยค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยว่างค่ะ วันนี้มากับหลานชายสองคนค่ะ สวัสดีแล้วบอกบิ๊ก
สบายดีแล้ว
นายน้ำโตซุ
สบายดีชื่อบอย
อายุจักปี
สบายดีซื้อบิ๊ก
อายุกี่ปีละบ่อย
13
13บิ๊กเลย
จีค่ะ
10
10 ปี
กลางสิค่ะ
บิ๊กอยู่ห้องปใด
ม.1 ปีนี้
ม.1 ปีนี้ บ่อยละ
ม.2สิขึ้นม.3
อ่ะพระท่านม.3อยู่ติ อ่ะคุณว่ามันม.3
จบปี เข้าไปแล้วก็ฮอดห้องม.3แล้วแหละ
โอ้
จบปีนี้กะ ยังบ่ทันได้วิดปี
บิ๊กเดซ่า เซ็งได้ประสู่ปีนี้นะ
ได้
ได้หาอาจารย์เขียนให้ปะจ๊ะ
โอ้แม่นี่คือเขียนให้
แน่ ผมเป็นอาจารย์ที่ในกูเขียนให้อยู่จ้ะ
นี่คือเขียนแล้วก็จดเอา
โอ้ยเป็นเอาหนักกับโบแม่นเซ็งเท่านั้นแล้วไปจดน้ำเข้าเท่านั้นแล้ว
ให้คือเขียนเบิด
แม่นบอก
เขียนเบิดหอ
เป็นยังอยู่แม่มัน
ไปขายเครื่องอ่ะพี่น้อง
ขายเครื่อง ที่แม่ไปใช้จะว่าขายเครื่อง
แล้วไปหาเฮ็ด
อีกแล้ว ไปเฮ็ดหยังพี่น้องเออไปหาแต่เฮ็ดหากับบ่ได้ก็ยังไปอยู่ตลอดค่ะ มันนี่ก็แต่งโตดล้อเจซีค่ะก็เลยมานั่งคุยกับหลานชาย มีหลายคนบอกว่าอยากให้หลานชายออกกล้องดูแน่ว่ะหลานชายก็อายอายมึงนั่งดีๆ เสื่อม
เสืออะไร
มากแห้งเนาะลายการ์ตูน
อีซิแมน
ไปซะคือปิดหน้าปิดตามัน
ไปเลี้ยงงัวครับ
มานั่งนี่ มานั่งใกล้พี่แม่พี่ มานั่งรถบอย อายยังบอก คุยกับพี่กับน้องคนนั้นนะป้าแต่ปรุงนั่นนะ <coughs> ตาเจ๊ซีกันยังบุมากเลย นั่งคุยกับหลานก่อนสัมภาษณ์หลานก่อน
บ่ดีจ้ะ
นั่งดีๆติล่ะ ผู้อายก็อายอาย
เรียนซัมเมอร์
จำมาเลยเนาะ มึงทำไมมึงหน่อยบ๊อบบี้
สูงกว่า สิไปไสมา
ว่าสิไปหาเจ้อัมมาลาพี่น้องว่าสิไปหาเจ้อัมมาลามื้อนี้นะ กำลังรอเจ้สีอยู่ วันนี้แต่งสวยหน่อยค่ะ เพราะว่า ดำนาเสร็จแล้ว เบิ่งแต่หน้าเด้อค่ะอย่าเบิ่งคอ คอเขียวหน้าบ่ หน้าขาวแต่คอเขียว ป้าจะถามก่อนยังว่าลืมแหละ จะให้ถามยังพี่น้องบอกมาดู <laughs> จำไม่ได้ละคิดได้ละเมื่อคืนนี่นะ ลืมแหละ คนมาอยู่นำกันเนาะพี่น้องเนาะมันก็เลยแบบว่า บ่ฮู้ว่าอยากฮู้หยัง มาหามันมื่นมันก็สิแต่งตัว มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังพี่นางปกติก็ มันเฮ็ดแล้วเจ๊ตื่นสวย <laughs> มื้อนี้เจ๊ตื่นสวยมันไปเกลือเป็ดน้อยมันแล้วเรียบร้อย บ่ทันตายเบิดแล้วบ่ดูเบิดน้อยก็ได้
เนี่ยมันแหลนแล้วมันพาหาลูกมันหากิน
ปล่อยอยู่หน้าพุ่นนะ
อืม มันหาลูก
อยู่จักโต
หาโตเนี่ย
ตลาดก็บ่อยู่ซ้ำไปหาเฮ็ดแล้ว เออ
รู้แล้ว
พี่น้องบ่อยู่ซ้ำพี่น้องไปหาเฮ็ด แม่น้องบอยแม่น้องบิ๊ก อะคือบ่ว่าละบิ๊กคือเสยอยู่ ฮะ บ่มีหยังว่าบ่อายบ่
ได้ยินแต่เสียงกบกินเขียดหรือแลนกินเขียด
อายแฮงบ่ อายอีหยัง อายกล้องนั่นนะ บ่ได้นอนติเมื่อคืนจะว่าหิวนอน
เบิ่งหนังอันนั้นจบแล้วก็นอน
น่ะเบิ่งหนังจบแล้วนอนไปยังอยากเบิ่งอยากนอนอยู่
นอนดึก
ก็ให้คายเครื่องเข้าไปอยู่ในเฮือนพี่น้องเอ้ยผู้ใดมาซื้อก็ซื้อก็เอิ้นเอาว่าซั่น ให้ขายของ นั่งอยู่ในเฮือน นะสุดหล่อมาเลยสู่มาพี่มาพี่ มาเร็วๆ สุดหล่อก็มาแล้วเอาสบายดีก่อนเอาสบายดีก่อน
สบายดี
ประวันนั้นได้อีกสบายดียังก็ สบายดียัง
พี่น้องป้องไป
เอาว่าดูดูว่าดูดิ
คือวัดครับพี่น้องวงไป
โม เออสวัสดีครับพี่น้องปกป่าย
อืม
มื้อนี้ไอ้โกกมาอย่างมื้อนี้นะ
เอ้ย
ฮะ บ่ว่าถึงว่าไอ้โจกนะมาอย่างมื้อนี้นะ
มาดื้อ
มาซื้อ
อืม
ซื้อหยัง
ยัง
ซื้อนม โอ้ ให้แม่พาไปใส่
อยู่นอน
บ่
กันยาย
ไปหาเฮ็ดไปกับไผ
คนเดียว
ไปคนเดียวโอ้ยคือเก่งเธอว่าไปคนเดียวบ่ได้ไปกับบัวบ่ บ่
อืม
หือ บ่ได้อีบ่อีปวันเด้
เงิน
อีปวันบ่ได้ไปบ่
หมู
เป็นหยังคือบ่ไป
บูโต
เงินมาจักบาทมาซื้อของนะ
โอ้ลายอะไร
ป้าคือได้เงินหลายแต่เอาใช้เพิ่นเขาเพิ่นกูนานได้ตั้ง
80 บาท
เขาคือให้หลายแท้
60
เขาคือให้หลายแท้มื้อนี้
หากุ้งเอาไอ
ฮะ
หากุ้งเอาไอ
ไปก็
อากุ้งเอาให้
โอ้เอากุ้งเอาให้
อืม
โอ้เอากุ้งคือเงินหลายแท้ว่ามื้อนี้
อืม
คือบ่แบ่งให้ไอ้บิ๊กนำแน่
อืม
ฮะ
อืม
แบ่งให้ไอ้บิ๊กในที่ไหนไอ้บิ๊กเราบ่มีเงินน่ะ
ห้องไฟนะ
ของไอ้โชค
ของไผของไอ้โจ้
อืม
ของไม้พายไอ้โชคมากินได้ กินแล้วบ่เอามือเนาะ บ่ได้เรื่องอะไร
อืม
เร็วๆแบ่งให้ไอ้บิ๊กให้ไอ้บิ๊กบ่มีเงิน ฮะ ไอ้บิ๊กบ่มีเงินด้วยนะเอาแบ่งให้ไอ้บิ๊กดู
ฮะ
ไอ้บิ๊กเราบ่มีเงินได้ ไปซื้อหยังมื้อนี้น่ะไปซื้อหยัง
อืมขนม
ขนมขนมอันไหน
ฮะ
ขนมอันไหน
อืมอืมอืม
ยิงแขวรู้สึกยิงแขว เอ้ยจัดฟัน จัดฟันมา
ไอ้กินเบอร์
ให้กินเบอร์น่ะ
อื้อหือ
โอ้
ไอ้บอยขายเบอร์เจ้ากู
อืม
ไอ้บอยเราขายเบอร์ได้มาเจ้านี่
อืม
มื้อนี้บ่กินบ่น้ำปั่น
ไป
น้ำปั่นก็มีเด้อไอ้บอยเราปั่นน้ำปั่นไหน
อืม
หาบ่ไอ้บอยปั่นให้ บ่กินบ่มื้อนี้
มันยังเข้าโพดเนาะ
มันยังเช้าบ่
มะนาว เย็น
มะนาว มันเต้า
แต่ไอติมก็มีแหละในตู้นะ
ตอนเพลงก่อน
ก่อนตีนก่อน
บ่ มือ แข็งก็ทดอยู่ได้โซ่ นะ
ทาชีเลยเพาะ
ปวดท้ายชีวิตก็เอามาให้บิ๊กท่าดู ไอ้บิ๊กแล้วว่าเราจะเป็นกระเทยน้อยแล้วว่า
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
เห็นไหม
ใช่มันคือว่าจะเป็นกระเทยน้อยจ้ะ เมื่อวันเกิดนั้นแต่งตัวห้าวเด้อจะเป็นกระเทยน้อยมึงว่า
สีชมพู สีชมพูออกต้อง
อยู่ต้อง ไอ้บอยด้วยจ้ะ
อืม
ไอ้บอยได้จะเป็นกระเทยหรือจะเป็นผู้ชาย
ผู้ชายเนาะสุ
แม่นบ่
เนาะ
เสียผัวหรือเสียเมีย
มีเนาะ
ไอ้ก็เอาปัว
ไอ้โยกับผัว ไอ้บิ๊กไอ้จ้ะ
เอาเมีย
ไอ้บิ๊กกับเมีย
อืม
ไอ้กะวันบ่ได้ไปบ่มัน
อืม
เป็ดเป็ดน้อยมันสิตายได้ไงไปจับแห้งเด้อ
เอา
เป็ด
ตามน้อง
เป็ดกำพร้าตัวเดียวนี่
อืม
ปล่อยมือ
จะได้มา
ชุดน้อยเดี๋ยวเงินหลายไปหาย่างซื้อเอาไปเอายัง เอาไปจ่ายเงินให้บ่อยเด้อ ไอ้บ่อยแล้วว่าบ่ให้เส้นได้มื้อนี้ อีแม่บ่อยู่ไอ้บ่อยว่าบ่ให้เส้นนะว่า
เอาสิ
เอาว่าได้ไหมกูบ่เป็นบ่
บ้า
อ๋อ
โอ๊ยอย่าแหบมือกันตี
อ่ะจะบอกไง
เอาก็ว่านะพี่น้องพี่ละ
อย่าแหบกันตี โอ้ย
นั่น
โอ้ยเอามือกันละ
เอายัง
เยอะเจ้า
กับนม
นมกับขนม
เออมันกัดมือ
มาหน่อย
สวัสดีครับ
กันแล้ว
สวัสดีครับ
กันแล้ว
สิเมื่อแล้วว่าจังจะสวัสดีครับนะ
นี่ สะเลียก
ไปแม่บิ๊กเอาอันนั้น
เป็นน้อย
สวัสดีครับ
เอาจูงมาใจให้น้องไหม
พี่น้องก็ไป
เออได้
ไอ้นมเด้อ
เออพี่น้องพอไปกินขนมเด้อเออเอา
นะ
ให้บิ๊กใส่ถุงให้บ่
ง่ายแล้วก็ยังกินนมเนาะ
กินนมเลย
เนี่ย
กินนมเอ้ย
โอ้ ย นายเอ้ย
โอ้จ่ายเงินหรอบ่เฮ้ยเมื่อไร
ไปแล้ว
ให้ก็ไป
ไอ้ บัวเอ้ย
ให้บ่อย เอามาจ่ายเลยเราจะไปช้าเอาเงินมาแล้วก็จ่ายให้แล้วมันว่า บิ๊กไปจ่ายเงินน้ำมัน
อันนี้แล้วมันเนี่ยเดี๋ยวเขาเนี่ย
รักขี้กระเดียม อือรักขี้กระเดียมมันแห่เว้ย
ขึ้นมา โอ้ยแหบเกลือแล้ววันนี้เต็กมาหน่อยแล้ววันนี้
มาเล็กมาเออมาเลยเว้ย
<laughs> เผ็ดน้อย
ตัวอ้วนได้
บ่แล้วแล้วมันนอน
เป็ดจะบอยเป็ดบ้าบอยมันเลยเอ้า
ไอ้ปูน
ตูดอุบลง
ไว้
แต่ว่า
พอดีบ่เนี่ยบริทอดบ่
เอาขนมกับนมพอดีเลย
เฮ้ย
มียังไรมีแต่ไปมูก็มันจะไปมูก็
มึงอาบน้ำไหมจ๊ะบ่
บอก บ่ได้อาบลาย
จักมือเลยบ่ได้อาบน้ำนี่
สอง
สองมื้อนี้
โอ้ย
<laughs> ดึกกระดือ
แบบมันโลดยังไปสอบ
ยังทราบมันก็หนาวหรือวะ
ยามตอนเพลนพูนจังอาบยามตอนเพลนพูนเนาะ
ลูกเด็ก บักตูบไปไหม ไปบ่ได้เอื้อนให้มา
งาม <laughs>
บ่ได้เอื้อนให้มาอย่ามา บักตูบมึงมนกับมาหยัง
งาม
เฮ็ดเนาะ
มันอยากลงมันอยากไปหาเขาเบิ่งเบิ่งนี่เนาะ เบิ่ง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 มันจะไปหาตัวใหญ่มัน เอ้ย
แล้วมันก็แง้มเจนน้องแล้วบัดนี้นั่นนะ
มันกัด
นะนะนะ
อย่าเฮ็
นั่น
เอา
ดก่อน
นั่น
ซนซน
ลูกเล็กหนีไหมลูกเล็กหนีไหม
แป๊บเดียวแล้วก็ปล่อยเลย เออราคาตังฮักเด้อบิ๊ก
โกไอ้โก ลบยังอยู่หันบิ๊กลบยังอยู่หันไปกับแก่บ่
เออ
อ๋อ
ระหว่างรอเจซีก็เว้ากันไปเล่นซื่อๆนี่แหละบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ
มึงเฮ็ดเบิดระบ่เวียกมื้อนี้
แล้วเบิดแล้วมีแต่นั่งเผาหาซื่อ
เฮ็ดหยังในมื้อนี้
เวียกเฮาเรืออันหนึ่งเบิ่งหนังการ์ตูน
บ่ได้เฮ็ดหยัง
เรียกมึงนางการ์ตูนนะ
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยัง
ไอ้ก็
บ่ได้เข้าโรงเรียนเลยอยู่แต่หน้าจอกับนางการ์ตูนละมึง กูแห้งบ่อยู่นี่แห้งคักเลยนะ
ไอ้ก็ลาไล่ก็กลับนะ
ฮะ
เอ้ยไอ้กุ๊กคำลาก็ได้กุ๊กได้กลับแล้วเนาะ
โทรศัพท์จะเป็นรุ่นหยัง
ลุน
รุ่นหัวเว่ยเนาะ
ลุนคือไอ้ลุย
รุ่นไฮเว่ยเนาะ
ได้ชื่อหายคำหลาน
บ่ว่า
บ่วัน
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 ชื่อ
โอ้ยบ่วันคือมีเงินแค่วะ
แม่ปอปลาป้อมผักมา
มาแม่ป้อมกวักมา
โอ้ คือบ่ซื้อให้ไอ้บอยแน่ไอ้บอยแห่งโทรศัพท์ก็ห่างๆอยู่นี่นะกดไปกดมาก็ค้างอยู่เนี่ยซื้อไปซื้อให้ไอ้บอยนะ
ไอ้กำลังข้างคือกัน
โอ้ยข้างหลังก็ก้างคือกัน
ซื้อมาละค่ะครับ
ซื้อโทรศัพท์มือสองก็บ่ถึงว่ามันขาด
ซื้อของเวียด
ซื้อของเวียด
เต็มโบนเลย
เอ็มโพสเลย
เต็มปูน รุ่นไฮเว่ย
รุ่นเอ้ยเว้ย
รุ่นกับรุ่นไฮเว่ยลุงวัน
นี่ไอ้เจ้าโอเลยดูโคกับนะ
ฮะ
นี่ไอ้เจ้าโอเลยกับกำไอ้ไป
ของไอ้โจ๊กน่ะอยู่นำไม่ไป
แม่เอ้ยโอนที่ปากมา
เออจะฝากมาให้อีก โอ้ยอ่อนเงินนะ บอกไอ้อ่อนน่ะมาเพื่อไอ้บิ๊กนี่เด้อ ไอ้บิ๊กเกิดแล้วบ่มีโทรศัพท์ใช้สิเด้อ
มาเถอะ
แล้วแย่งกับไอ้บอยอยู่สิเด้อ เออ ไปไว้เออ
ตาห้าจะสีบ่เห็น
มากการ์ตูนนะมากมาก
ก็ปวีก็กับปเบิ่ง
บ่เบิ่งไว้โจ้กับบ่ได้เบิ่งการ์ตูนบ่
เบิ่ง
เออ
เบิ่ง
ไอ้บิ๊กก็ใหญ่แล้วยังเบิ่งการ์ตูนอยู่น่ะเบิ่งนั่นน่ะ
ไอ้ก็เบิ่ง
กินไอติม
โอ้ยพวกกูมึงเป้งกู ไปล่าเอาไอติมข้าเจ้ามากินแท้กูว่าแล้วนะ
ไอ้ก็โอเอ็น
เติบมาดีๆ จบ
อย่ามา
ลาพี่น้องนี่เร็ว น่ะน่ะ มันบ่ได้ใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยยังเด็กน้อยอยู่
ไอ้ก็ไหน
โอ้เมื่อ
ใหญ่จนเขาเงียบไปที่ปหาเลย
ไอ้ก็ไหน
บักตูบ
ไอ้ก็ไหน
บักตูบเป็นมือกล้องอะไรปันนี้
พี่น้องไอ้ก็ไหนแล้ว
เออพี่น้องไอ้โกกง่ายแล้ว
ใหญ่หักยังกินนมพี่น้องเอ้ย
ไอ้โก้ง่ายเลยบ่
เอ๊ะ
ไอ้โก้ง่ายเลยคือยังกินนมอยู่สั่น
กินน้องเว้ย
โอ้ใหญ่เลยยังกินนมอยู่
ซีมเบิ่งซื่อๆบัดนี้
โอ้
ย่าเด้อบัดนี้คันใหญ่เลยจะกินนมเด้อบัดนี้โอ้ย
อ้า
เบิ่ง
โอ้ย
มันกัดกัดเอ้ากัด
เป็ดน้อยกัดขาบ่
อืม อืม
คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่เลยเด้อพี่น้องถ่ายเจซี่กับบ่มาจากเทื่อ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากให้กำลังใจน้องบอยด้วยและก็ป้าเจี๊ยบน้ำเด้อจ้าป้าเจี๊ยบ
เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่า
เคยเฒ่าค่ะไม่สวยค่ะแต่ก็ไม่ค่อยว่างนะคะ
เทยเฒ่า
ผู้ใดอยากให้เฮ็ดคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์กันเด้อ
นะ น้องบิ๊กบอกว่าจะให้ดี คลิปแบบนี้อีกก็เมนว่ากินอันไอติมโซ่เขานี่นะ เฮ้ย ขายของก็ไม่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย เขาไม่ซื้อก็กินน้ำกัน เขาไม่ซื้อแล้วก็ไล่กินนะ บ่ทันใหญ่อยู่
คลิปนี้ก็ จบทำนี้
เอาไว้ซ้ำนี้เลยนะคะพี่น้องขอขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า เอาโจ้เขาสวัสดีแล้วคือไปสวัสดี
สวัสดีจ้าเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีครับจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโจ้ว่ะ โอเคพี่น้องไปหาเจ๊อัมลาก่อนเด้อจ้าไปพบกันที่พุละ
บ๊ายบาย